วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Humble Politician นาคราช ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังเปิดมาที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังส่งเสียงดังกึกก้องว่านาคราชจงเจริญ ซึ่งนาคราชก็คือนักการเมืองท้องถิ่นผู้ถ่อมตน เขาเป็นคนที่เคารพรักของชาวบ้านมากๆ มักจะมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนไปพบเขาที่บ้านอยู่เสมอ อย่างคนที่บ้านพังเพราะพายุจนไม่มีที่ซุกหัวนอน ราชก็ให้พวกเขาเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยตอนที่ราชกำลังนำชาวบ้านเก็บขยะในชุมชน ก็มียายแก่เข้ามาขอเงิน ไปจัดงานแต่งงานให้ลูกสาว ราชก็ให้เงินทองไปจนหมด แต่เงินทองมันก็ยังน้อยไป ราชถึงขั้นยอมสละไตข้างนึง เพื่อช่วยชีวิตของประชาชนของเขา แต่เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่ความฝัน ในความจริงนั้น ชาวบ้านก็แห่กันมาที่หน้าบ้านของราชเหมือนในความฝัน แต่ต่างกันที่พวกเขากำลังด่าทอ เผารูปและสาปแช่งราช อีกทั้งตะโกนบอกให้ออกไป ออกไป เมื่อราชเห็นแบบนั้นเขาก็ดีใจมากๆ ราวกับว่าการได้เป็นคนดี มันคือฝันร้ายสำหรับเขาหลังจากนั้นราชก็ออกไปคุยกับชาวบ้าน แต่มันก็ดูไม่ค่อยจริงจัง พูดตลกพูดเล่นไปเรื่อย จนชาวบ้านทนไม่ไหวตะโกนไล่เขาให้ออกไป ทันใดนั้นราชก็โมโหขึ้นมา ถามกลับไปว่าไล่ผมทำไม ด่าผมทำไม ชาวบ้านเลยบอกว่าก็คุณไม่ทำงานเลย ซึ่งความเดือดร้อนของชาวบ้านในตอนนี้ก็คือ ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อหนักมาก และมันไม่มีวี่แววที่ทางรัฐจะเข้ามาแก้ไข ทางด้านราชเลยบอกไปว่าเดี๋ยวแก้ไขให้แต่เขาเองก็ยังงงๆว่าก็แค่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ทำไมต้องมาประท้วงกันขนาดนี้ด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะราชไม่เคยลงไปดูพื้นที่ ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านเลย เนื่องจากถนนเส้นนั้นอยู่ใกล้โรงพยาบาล และมันก็ทำให้มีคนไข้ตายคารถโรงพยาบาลไปแล้วหลายราย หลังจากนั้นเราก็ได้รู้ว่าราชตอบตกลงกับชาวบ้านไปแบบงั้นๆเพราะในตอนนี้เขาไม่เหลืองบจากรัฐมาซ่อมถนน เนื่องจากก่อนหน้านี้ราชได้เอางบไปทำถนนหน้าบ้านตัวเองหมดแล้ว แต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของราชเขาก็สามารถหาวิธีซ่อมถนนได้ โดยไม่ต้องใช้เงินของรัฐ แถมยังมีเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอีกต่างหาก โดยราชสืบรู้มาว่าเจ้าของโรงพยาบาลแอบขายยาเถื่อน โดยมีนักการเมืองคนหนึ่งให้ความช่วยเหลือ ซึ่งนักการเมืองคนนั้นก็ดันเป็นเพื่อนของราช ซึ่งในอดีตราชเคยช่วยแนะนำให้เขาปลอมใบปริญญา จนทำให้ทุกวันนี้เขาได้เป็นนักการเมืองใหญ่ มีชีวิตสุขสบาย ราชไม่รอช้า หอบเงินไปติดสินบนนักการเมืองคนนั้น เพื่อให้เขาช่วยทำอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็คือการแบล็กเมล์ข่มขู่เจ้าของโรงพยาบาล เรื่องขายยาเถื่อน เพื่อแลกกับที่เจ้าของโรงพยาบาลต้องออกเงินซ่อมถนนให้ ซึ่งราชก็ทำใบเสนอราคามาแพงเกินจริงถึง3เท่าในระหว่างที่ราชขึ้นรถกลับเขาก็บังเอิญเห็นคนตกท่อพอดีแต่แทนที่ราชจะเรียกคนไปช่วยกลับบอกให้มือขวาโทรเรียกนักข่าวส่วนตัวเขาเองก็ลงไปในท่อเมื่อมีนักข่าวมาถึงราชก็สร้างภาพเป็นนักการเมืองผู้ทุ่มเทรับใช้ประชาชนหลังจากนั้นถนนก็ได้รับการซ่อมแซมซึ่งราชไม่ได้ไปดูหน้างานเลยแม้แต่น้อยแต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือป้ายโปสเตอร์สรรเสริญตัวเขาเองและทีมงานราชใส่รูปตัวเองใหญ่กว่าคนอื่นๆแม้กระทั่ง JK สสที่เป็นหัวหน้าของเขาที่ก็แทบไม่ได้ลงพื้นที่ทำงานนี้เลยเช่นเดียวกันแต่ด้วยความอยากได้หน้าของ JK ก็มีไม่น้อยไปกว่าราชเขาได้เรียกราชเข้ามาพบเพื่อสั่งให้เปลี่ยนโปสเตอร์ใหม่ทั้งหมดโดยต้องให้รูป JK ใหญ่กว่าคนอื่นแถม JK ยังยกเลิกตารางประชุมสำคัญที่กรุงเทพแล้วไปร่วมงานเปิดถนนเพื่อเอาหน้าและเคลมผลงานเป็นของตัวเองพอถึงวันงานราชก็ขึ้นไปพูดยกย่องชมเชยตัวเองพูดวกไปวนมาอยู่หลายชั่วโมงจนชาวบ้านเอือมละอาไม่มีใครสนใจฟังเลยแต่การยกย่องชมเชยตัวเองของราชก็ถูกพังลงเมื่อ JK ขึ้นมาพูดปิดท้ายว่าเขาคือคนที่ตระหนักถึงปัญหานี้และได้สั่งให้ราชเป็นคนลงมาจัดการแก้ไขทำเอาราชถึงกับหน้าเสียมิหนำซ้ำเขายังถูกกันตัวออกตอนที่นักข่าวมาสัมภาษณ์และถ่ายรูปซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้ราชเสียใจมากๆสมาชิกคนอื่นๆเลยเข้ามาปลอบใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาซึ่ง JK ก็เคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งในขณะที่คนทำงานก็ทำแทบตายแล้วพองานใกล้เสร็จ JK ก็จะมาปิดจ็อบไปแบบสวยๆแต่คนอย่างราชก็ไม่ยอมถูกคนอื่นมาเอาเปรียบแบบนี้อีกเขาใช้ความลับของสมาชิกแต่ละคนมาข่มขู่ให้ร่วมมือกันเขี่ย JK ลงจากตำแหน่งเพราะมองไปทางไหนในเมืองก็มีแต่ปัญหามากมายเต็มไปหมดอย่างแรกเลยก็คือปัญหาการจัดการขยะที่ทำให้ชาวบ้านและคนทำงานต้องเดือดร้อนราชเลยใช้จุดนี้ติดสินบนให้เทศบาลสั่งให้พนักงานประท้วงหยุดงานแล้วก็โยนความรับผิดชอบให้ JK ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานขยะก็เริ่มล้นเมืองส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจำนวนมากทางพรรคจึงเรียก JK เข้าไปตำหนิพร้อมข่มขู่ว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกจะถูกไล่ออกซึ่งรัฐก็ใช้จังหวะที่ทางพรรคไม่ไว้ใจ JK หวังจะพาตัวเองเข้าไปแทนที่ตรงนั้นโดยรัฐก็ได้ไปรู้ความลับมาว่าเลขาพรรคผู้อ่อนโยนเคยโดน JK หักอกมาก่อนราชเลยไปขอความร่วมมือให้เลขาพรรคช่วยกำจัด JK เพื่อเป็นการแก้แค้นแต่เขาก็ใจอ่อนไม่อยากทำแบบนั้นกับคนที่เคยรักเคยผูกพันอย่างลึกซึ้งแต่พอราชเปลี่ยนข้อเสนอมาเป็นผลประโยชน์ที่จะได้ร่วมกันเลขาพรรคก็ตอบตกลงทันทีโดยเขาจะช่วยแนะนำชื่อราชให้ประธานพรรครู้จักในระหว่างนั้นราชก็ต้องใส่หน้ากากรับคำสั่งเลียแข้งเลียขา JK ต่อไป โดย JK ก็อยากเรียกความเชื่อมั่นกลับมา แต่ไม่ใช่การขยันทำงานเพื่อประชาชน JK เลือกที่จะจัดงานเลี้ยง และเชิญคนในพรรคมาร่วมงานสังสรรค์ แล้วก็เข้าไปพูดคุย เอาอกเอาใจผู้ใหญ่ในพรรคซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างดี ทำเอาราชถึงกับผิดหวังเป็นอย่างมาก เขาเลยต้องทำลายความไว้ใจของพรรคที่มีต่อ JK อีกครั้ง ในครั้งนี้ราชได้ร่วมมือกับตำรวจ รีดไถค่าปรับสำหรับการทำผิดกฎจราจร แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้น เพราะพวกเขายัดข้อหาประชาชนตาดำๆ ด้วยการนำป้ายห้ามจอดไปวางหลังจากประชาชนจอดไปแล้ว หรือจะเป็นการเปลี่ยนป้ายวันให้จอด ซึ่งมันก็ทำให้ราชและตำรวจได้เงินเป็นจำนวนมาก และเมื่อประชาชนร้องเรียนจนเป็นข่าว พวกเขาก็โยนความผิดให้ JK ไป ซึ่งในครั้งนี้มันก็ทำให้ประธานพรรคผู้น่าเกรงขาม โกรธ JK มากๆ จนไล่เขาออกจากพรรค ตัดฉากไปที่คู่รักคู่หนึ่ง ฝ่ายชายมีชื่อว่าอรุณ เป็นนักธุรกิจที่เก่งรอบด้าน แต่ในตอนนี้เขากำลังเจอปัญหาครอบครัว เนื่องจากภรรยาของเขาอยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ บ้านเมืองที่ดีกว่านี้ แต่อรุณก็ไม่สามารถไปได้ เนื่องจากเขาต้องดูแลบริษัทที่กำลังไปได้สวย ซึ่งเขาเองก็เข้าใจภรรยา เพราะอรุณเองก็เจอเรื่องบ้าๆในประเทศนี้มามากมาย ทั้งมารยาทในท้องถนน ทั้งการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่สนใจ ไม่เห็นหัวประชาชนแม้แต่น้อย ซึ่งอรุณก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนตำรวจยัดข้อหา และถูกยึดรถไป นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องระบบสาธารณูปโภคที่ย่ำแย่มากๆ น้ำสะอาดก็มีไม่เพียงพอ ไฟก็ดับบ่อย หลังจาก JK โดนไล่ออกไปแล้ว ราชก็เลยไปทวงถามกับเลขาพรรคว่าเมื่อไหร่เขาจะได้นั่งเก้าอี้ที่ว่างอยู่ เลขาเลยบอกว่าแค่ JK โดนไล่ออกมันยังไม่พอหรอก คุณต้องโดดเด่นและมีผลงานมากพอที่จะเข้าตาประธานพรรคด้วย ซึ่งเลขาก็ได้แนะนำให้ราชไปทำงานซะบ้าง ก็คือไปพูดในงานประถมนิเทศนักศึกษา แต่ด้วยตรรกะความคิดป่วยๆของราชทำให้สิ่งที่เขาพูดหาสาระไม่ได้ แถมยังพูดเหยียดและคุกคามคนอื่นอีกต่างหาก จนพิธีกรต้องเข้ามาช่วยพูด ก่อนที่ราชจะทำมันพังไปมากกว่านี้ ดูเหมือนว่าการทำเรื่องดีๆ มันจะไม่เหมาะกับเขา ราชจึงหันมาทำในสิ่งที่เขาถนัด โดยการติดสินบนเจ้าหน้าที่ไฟฟ้า ให้ดับไฟทั้งเมือง แล้วก็แจ้งว่าไฟฟ้ามีปัญหานู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากต้องเดือดร้อน ช่วงนั้นใกล้สอบพอดี เด็กๆที่กำลังอ่านหนังสือสอบได้รับผลกระทบ ทางด้านบ้านของอรุณ ถึงแม้เขาจะมีเครื่องสำรองไฟ แต่เขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เนื่องจากมันคือความไม่เท่าเทียมของสังคม ที่คนรวยจะมีเงินซื้อเครื่องสำรองไฟ มีเงินจ้างแม่บ้าน ไปซื้อน้ำเวลาน้ำประปาไม่ไหล ในขณะที่ชาวบ้านตาดำๆ คนยากคนจนกลับต้องทนใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบาก โดยที่รัฐไม่เคยสนใจพวกเขาเลย และหลังจากนั้นไม่นาน บริษัทของเขาก็ต้องเจอปัญหา ยาที่บริษัทของเขาวิจัยและพัฒนาขึ้นมาไม่ได้การยอมรับจากองค์กรเภสัชเนื่องจากอรุณไม่ยอมติดสินบนเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ทำให้อรุณตัดสินใจที่จะลงเล่นการเมืองเพื่อสร้างความแตกต่างและเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมบ้านเมืองให้ดีขึ้นตัดฉากกลับมาที่ราชหลังจากที่ไฟดับไป1วันเต็มๆราชก็ทำทีเป็นลงพื้นที่ถามไถ่ถึงความทุกข์ร้อนของประชาชนแล้วก็ทำทีว่าเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้ทันทีเลยโดยราชบอกว่าจะฆ่าตัวตายถ้าหากไฟไม่มาในเร็วๆนี้เพื่อสร้างภาพให้ประชาชนเห็นใจเห็นถึงความทุ่มเท ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานไฟก็มาวีรกรรมของราชในครั้งนี้ก็โด่งดังจนถูกนำไปเสนอข่าวซึ่งมันก็ทำให้พรรคเห็นผลงานในวันต่อมาพรรคก็เรียกให้ราชเข้าไปพบซึ่งราชก็ไม่พลาดที่จะนำเงินก้อนโตติดไม้ติดมือไปด้วยและมันก็ถูกใจประธานพรรคมากๆแต่เขาแนะนำว่าเราเป็นนักการเมืองจะหาเงินอย่างเดียวไม่ได้เราต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้วยโดยที่ประธานพรรคเรียกมาพบในครั้งนี้ก็เพื่อบอกว่าเขาอนุมัติให้ราชเป็นตัวแทนพรรคในการลงสมัครสสสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงนี้ส่วนอรุณก็ลงสมัครเช่นกันในฐานะผู้สมัครอิสระในขณะที่อรุณลงพื้นที่ไปดูปัญหาต่างๆของชาวบ้านจากนั้นก็ช่วยแก้ไขและนำมากำหนดนโยบายในการหาเสียงแต่ราชกลับเอาแต่ไปถ่ายรูปเท่ๆนับสิบสิบรูปเพื่อนำไปทำโปสเตอร์หาเสียงพอนักข่าวถามถึงนโยบายเขาก็ตอบว่าไม่รู้และในขณะที่ราชหาเสียงโดยให้ตัวเขาเองเป็นคนสำคัญเป็นดาวเด่นทางอรุณกับหาเสียงด้วยแนวคิดใหม่ๆโดยการใช้กระจกแทนรูปเขาเองเพื่อสื่อให้เห็นว่าพวกคุณคือประชาชนซึ่งเป็นคนสำคัญของประเทศนี้หลังจากนั้นราชก็ยังคงใช้ชีวิตแบบชิลๆมีความสุขสนุกสนานไปวันๆส่วนอรุณก็ยังคงลงพื้นที่ทำงานเพื่อประชาชนและได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆจนทางพรรคต้องเรียกให้ราชเข้าไปพบเพื่อถามว่าทำอะไรอยู่ร่างนโยบายมาแล้วหรือยังแต่ก็ดูเหมือนว่าราชจะยังไม่รู้ว่านโยบายคืออะไรซึ่งเขาก็รับปากกับพรรคไปว่าจะส่งนโยบายมาให้พรุ่งนี้และสิ่งที่เขาจะทำเพื่อให้มีนโยบายส่งทันเวลาก็คือการลอกนโยบายของอรุณซึ่งเขาก็ได้แอบเข้าไปที่ทำงานของอรุณแต่ก็หาเอกสารนโยบายไม่เจอซึ่งวีรกรรมบ้าๆของเขาก็ถูกกล้อง CCTV บันทึกไว้อย่างชัดเจนแต่อรุณก็ไม่ได้จะเอาเรื่องอะไร และในวันต่อมาราชก็หานโยบายของอรุณมาได้ซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่ยากที่จะหาเพราะอรุณได้อัปโหลดมันลงอินเทอร์เน็ตไว้ให้ประชาชนดูได้อยู่แล้วเมื่อใกล้ถึงวันเลือกตั้งพวกเขาก็ต้องเร่งหาเสียงโดยมีการขึ้นปราศัยพูดถึงแนวทางการทำงานและนโยบายต่างๆซึ่งทางด้านราชก็มีคนร่วมงานปราศัยจำนวนมากเพราะราชแจกเงินแจกเหล้าแต่สิ่งที่ราชพูดปราศัย มันก็ทำให้ชาวบ้านสิ้นหวัง เพราะเขาเอาแต่พูดดีเข้าตัว พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย ไม่มีวิสัยทัศน์หรือแนวคิดใหม่ๆอะไรเลย ซึ่งมันก็ตรงข้ามกับการปราศัยของอรุณเป็นอย่างมาก โดยอรุณสร้างฐานข้อมูลการใช้จ่ายของรัฐทุกๆโครงการ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการตรวจสอบในขณะที่ราชบอกว่าคุณจะรู้ไปทำไมว่าถนนเส้นนี้ใช้เงินเท่าไหร่คนจนๆอย่างคุณไม่รู้เรื่องหรอกในด้านเทคโนโลยีอรุณก็มีแนวคิดจะหันมาใช้เงินดิจิตอลแต่ราชกลับมองว่ามันเป็นเรื่องไม่จำเป็นในส่วนของปัญหาการจราจรอรุณก็จะลองให้แต่ละบริษัทปรับเวลาการเข้างานเลิกงานทางด้านความปลอดภัยในชีวิตอรุณก็จะปฏิรูปและปรับปรุงในการทำงานของตำรวจในขณะที่ราชกลับบอกว่าปัญหาเรื่องความปลอดภัยแก้ง่ายนิดเดียวก็แค่อย่าออกจากบ้านหลังจากจบการปราศัยอรุณยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆแถมเขายังพยายามแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจนไปรู้มาว่าปัญหานี้เป็นความจงใจของคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการกอบโกยผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของชาวบ้านซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือราชแต่อรุณก็ยังไม่อยากเปิดโปงเพราะมันค่อนข้างที่จะอันตรายในขณะเดียวกันราชก็พยายามหาเรื่องเสียหายของอรุณเพื่อนำมาโจมตีใส่ร้ายซึ่งราชก็ไปรู้มาว่าอรุณไล่พนักงานชาวมุสลิมออกจากบริษัทราชเลยนำเรื่องนี้ไปพูดในการปราศัยให้กลุ่มมุสลิมได้รับรู้เพื่อใส่ร้ายอรุณกล่าวหาว่าอรุณจบจากเมืองนอกเลยทำให้มีแนวคิดว่าชาวมุสลิมคือผู้ก่อการร้ายทางด้านชาวมุสลิมก็หลงเชื่อหันมายกย่องสรรเสริญราชกันยกใหญ่แต่ความจริงแล้วพนักงานมุสลิมคนนั้นถูกไล่ออกเพราะเขาแอบขโมยยาของบริษัทไปขายในตลาดมืดแต่เขาก็ถูกราชข่มขู่ให้เก็บเหตุผลที่แท้จริงในการถูกไล่ออกไว้เป็นความลับแล้วให้บอกเหตุผลกับนักข่าวไปว่าถูกไล่ออกเพราะการแต่งตัวและศาสนาที่เขานับถือจากนั้นไม่นานอรุณก็ได้ไปเจรจากับพนักงานคนนั้นให้เขายอมออกมาแก้ข่าวหลังจากนั้นพวกเขาก็ลงพื้นที่หาเสียงกันต่อที่สลัมแล้วก็ตามเคยราชยังคงทำตัวบ้าๆบอๆเถียงกับคนแก่แย่งขนมเด็กสนแต่เรื่องคะแนนเสียงไม่ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆในสลัมเลยสักอย่างมิหนำซ้ำยังพูดจาดูถูกคนจนและรังเกียจชาวบ้านอีกต่างหากอีกทางด้านหนึ่งอรุณก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานช่วยชาวบ้านแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่แต่เขาก็ทุ่มเทรับใช้ประชาชนมากซะจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวจนภรรยาทนไม่ไหวถึงขั้นบังคับให้สามีพาออกไปช้อปปิ้งในขณะเดียวกันราชก็ได้สั่งให้ลูกน้องตามสืบทุกการกระทำของอรุณซึ่งพวกเขาก็ได้ถ่ายคลิปตอนที่อรุณกำลังช่วยสวมเสื้อให้ภรรยาในห้างแต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของราชเขาก็ทำให้ภาพย้อนกลับกลายเป็นว่าอรุณกำลังถอดเสื้อจากนั้นราชก็ได้จัดงานแถลงข่าวโจมตีอรุณว่าการกระทำอนาจารในที่สาธารณะเป็นภัยร้ายแรงต่อความปลอดภัยของผู้หญิงแต่นักข่าวก็ถามว่าทำไมคนในภาพถึงเดินถอยหลังราชก็แถไปอย่างหน้าด้านๆว่าพอผู้หญิงสองคนนั้นเห็นอรุณกำลังถอดเสื้อผู้หญิงพวกเธอเลยเดินถอยหลังกลับด้วยความหวาดกลัว หลังจากนั้นอรุณก็ถูกประชาชนจำนวนมากเข้าใจผิดทำให้เขาเริ่มรับมือกับวิธีสกปรกของราชไม่ไหวจึงได้เชิญราชมาทานมื้อค่ำเพื่อพูดคุยกันอย่างเปิดอกราชถามอรุณว่าจริงใจรับใช้ประชาชนไปเพื่ออะไรอินเดียมีนักการเมืองอีกมากแค่คุณคนเดียวจะไปสู้อะไรได้ทางด้านอรุณก็ตอบว่าเขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องการเป็นต้นกล้าให้คนรุ่นหลังอีกอย่างเขาต้องการที่จะทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามหรือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องซึ่งคำตอบของอรุณก็ทำให้ราชเห็นด้วยและทำให้ราชเคารพและชื่นชมในตัวของอรุณเข้าไปกอดเข้าไปใกล้ชิดพูดคุยเล่นด้วยทำเอาอรุณถึงกับขนลุกพองและก่อนที่ราชจะทำอะไรบ้าๆไปมากกว่านี้อรุณก็ได้บอกไปว่าเขารู้เรื่องที่ราชทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้วทางด้านราชก็ถึงกับร้องไห้อ้อนวอนขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับซึ่งอรุณก็บอกว่าจะไม่แฉราชหรอกเพราะเขาอยากให้โอกาสราชได้สำนึกผิดและปรับปรุงตัวอีกทั้งต้องการแสดงให้เห็นถึงการเมืองที่ใสสะอาดไม่ใช้วิธีสกปรกนับจากนั้นราชก็ซาบซึ้งในบุญคุณของอรุณถึงขั้นพูดชมเชยอรุณต่อหน้าคนในพรรคจนโดนผู้ใหญ่ในพรรคดุด่าและกดดันลูกน้องของราชเลยต้องพาเขามาที่โรงเรียนเพื่อดึงสติและความมุ่งมั่นให้กลับคืนมาโดยสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ราชเคยประกาศให้ทุกคนรับรู้ว่าผมจะเป็นนักการเมืองผู้ถ่อมตนซึ่งนับจากวันนั้นอาชีพนักการเมืองก็คือเป้าหมายสูงสุดของเขาถึงขั้นที่ยอมแกล้งว่าจะฆ่าตัวตายเพื่อให้ผู้หญิงขอแต่งงานแล้วก็นำสินสอดไปสมัครเข้าพรรคการเมืองเมื่อราชดึงสติกลับมาได้ความชั่วร้ายในตัวเขาก็ทำงานอีกครั้งเมื่อเขาเห็นภาพถ่ายที่อรุณเช็ดปากให้ตอนที่เขาทานขนมราชก็คิดแผนชั่วขึ้นมาเขาสั่งให้ลูกน้องรุมกระทืบตัวเองแล้วก็แถลงข่าวใส่ร้ายว่าถูกอรุณทำร้ายร่างกายการลงทุนเจ็บตัวในครั้งนี้ก็ไม่เสียเปล่าเพราะมีคนจำนวนมากหลงเชื่อแม้กระทั่งทีมงานของอรุณก็ยังคิดว่าเขาทำแบบนั้นจริงๆในที่สุดก็มาถึงวันลงคะแนนเลือกตั้งราชได้ส่งลูกน้องไปแจกเหล้าและเงินชาวบ้านเพื่อแลกกับบัตรประชาชนจากนั้นพวกเขาก็ปลอมตัวเข้าไปสวมสิทธิ์ลงคะแนนหรือก็คือบัตรเขยงหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ถูกเชิญไปร่วมงานประกาศการเลือกตั้งซึ่งผู้ชนะก็คือนาคราชผู้ถ่อมตนในระหว่างที่เขากำลังจะเดินขึ้นเวทีไปด้วยความดีใจราชก็หันไปเห็นอรุณปรบมือและยิ้มแสดงความยินดีให้เขาทำให้ราชสำนึกผิดและคิดถึงสิ่งดีๆที่อรุณเคยพูดไว้ราชขึ้นไปบนเวทีด้วยน้ำตาเขากล่าวชื่นชมยกย่องอรุณบอกว่าอรุณเป็นคนที่สมควรได้ตำแหน่งนี้พร้อมทั้งตำหนิตัวเองที่ทำตัวบ้าๆทำตัวไร้ประโยชน์จากนั้นราชก็เรียกอรุณขึ้นมาบนเวทีแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ราชทำมาทั้งหมดมันก็เป็นแค่การแสดงสนุกๆเพื่อหลอกให้อรุณขึ้นมาเยาะเย้ยบนเวทีแล้วหนังก็จบลง ใช่ค่ะ จบแล้ว จบแบบนี้แหละ นักการเมืองดีๆ อย่างอรุณที่ทำงานเพื่อประชาชน ไม่ตอบโต้คู่แข่งด้วยวิธีสกปรก ต่อสู้ด้วยอุดมการณ์และความมุ่งมั่น ผลสุดท้าย เขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับราช คนที่ทั้งไร้ความสามารถ โง่ และไม่มีวิสัยทัศน์ ซึ่งหนังต้องการจะสื่อให้เห็นว่า นี่คือสัจธรรมการเมือง แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าการต่อสู้ของอรุณไร้ประโยชน์ การต่อสู้ด้วยอุดมการณ์แบบนี้ มันต้องอาศัยความเชื่อมั่นอันแรงกล้า ว่าสักวันมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียว แล้วทุกคนคิดว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าที่จะรอ และจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ แอดรู้สึกว่าหลายอย่างที่ราชทำมันคล้ายๆกับบ้านเมืองเราซะเหลือเกิน